โอบโอบ คนเฮ็ดงานโอบลุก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 เร็วลุกลุกเร็ว คนจะทำงานนี่มานอนขวางทำไมนี่ เร็ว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  ลุกแม่ลุกแม่คนจะทำงานนี่เร็ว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  เร็วเร็วโอ้ยมานอนขวางได้ไงนี่ โอ้โห เร็วคนจะทำความสะอาดให้นี่ โอ้ ทีเดียวง่ายป่ะนี่ คนหนึ่งเห็นความสะอาดคนหนึ่งเล่นเนาะ ฮะโอบจะแล้วง่ายไหมนี่ ฮะ โอ้ตาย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  ตายตายโอบโอ้ยลุกลุกลุกเร็ว เร็วโอ้ยลุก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 คนจะทำงานเนี่ยลุกเร็วลุกลุก ลุกเร็ว ลุกแม่ลุกแม่ลุกแม่ลุกลุกลุกเร็ว กวาดไม่ได้แล้วนี่ โอ้ยโอบไม่โอบ เออนัดพุ่งลุกมาขึ้นเร็วดิเออเออนัดพุ่งลุกมาขึ้นเร็วดิ เออจะกวดยังไงนี่เออ จะกวดยังไงนี่เออลุกลุกวะลุกวะ เร็วเร็วโอ้ยจะไม่เสร็จสักทีไหมนี่ นอนขวางอยู่นั่นแหละเนาะโอ้ยนอ เออออกเร็ว
เลี้ยงสู้
ออกเร็วนอนขวางอยู่นั่นแหละโอ้ยนอ พ่อทำงานลูกมานอนขวางไว้นี่ เออน่ะเออน่ะเบิ่งเฮ็ดเบิ่งเฮ็ดน่ะ เออน่ะเออน่ะเบิ่งเฮ็ดเบิ่งเฮ็ด เบิ่งเฮ็ด เออมาแล้วยังเทื่อดอกเออเออเอา เออ เออนอเออ มวนเพิ่นเลยเนาะ เพิ่นก็ว่าหยอกเพิ่นที่เนาะแม่นบ่อบเออ เพิ่นก็ว่าหยอกเพิ่นที่เนาะอบเนาะ นั่นเบิดเท่านั้น แต่ก็ทิ้งเจอก็อบบุญนี่แหละเออ เออเออถือใจเขาคักเออให้แต่ได้หยอกถือใจเขาคัก ให้แต่ได้หยอกถือใจเขาคักเนาะอบเนาะเออเนาะ จังแม่นเพิ่นเนาะ มอมแมมคักว่าซั่นเด้ มอมแมมคักเลยว่าซั่นเด้อุ้ยเบิ่งเบิ่งเฮ็ดเบิ่งเฮ็ดเบิ่งเฮ็ด เฮ้ยเบิ่งเฮ็ดเด้อ ออกไปอ๋อไปแล้วไปแล้วโอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว